สวัสดีค่ะ วันนี้ live script day สามฟรีๆมาแล้ว by แม่จอยค่ะ by ครูแม่จอยนะคะ วันนี้ค่ะ คุณต้องบอกเป้าหมายชีวิตที่เข้ามาทำออนไลน์ค่ะ ข้อที่หนึ่งเป้าหมายในชีวิตคุณคืออะไร เพื่ออะไรในชีวิตคุณ เล่าเหตุการณ์ความเป็นตัวเอง เรื่องราวของคุณลงไปในนั้น เพื่อเป็นแรงบันดาลใจเพื่ออะไรให้ใคร คุณก็ว่าไป ข้อที่สองเพื่อครอบครัวเพื่อพ่อแม่ เพราะอะไรมีจุดเปลี่ยนอะไรในชีวิตคุณ ที่ทำให้คุณต้องคิดถึงออนไลน์ เพื่อเอาไปเป็นจุดเปลี่ยนในครอบครัวเพื่อคนที่คุณรัก ข้อที่สามคุณลุกขึ้นมาทำออนไลน์เพื่อเป็นแสงสว่าง ให้คนกลุ่มไหน อย่างแม่จอยเองนะคะ เป็นแม่เลี้ยงลูก เป็นเจ้าของกิจการ ลุกขึ้นมาทำออนไลน์เพื่อเป็นแสงสว่างให้คนที่เขายังไม่รู้ว่าออนไลน์มันหาเงินได้จริง ให้กับแม่ลูกอ่อน ให้กับแม่ที่มีลูกอะ่ะ แล้วคิดว่าตัวเองไม่มีค่า คุณต้องลุกขึ้นมาทำอะ่ะ ถ้าใครเจอแม่จอยนะคะ และข้อที่สี่คุณต้องบอกเลยว่า เหตุการณ์ในปัจจุบัน เศรษฐกิจในปัจจุบันทำไมต้องหันมาทำออนไลน์ เพราะเหตุผลอะไร คุณจึงลุกขึ้นมาทำออนไลน์ นี่คือ live script day สาม ที่คนสำเร็จเขาทำกัน ซึ่งก็คือแม่จอย คือแม่ครูแม่จอยเองนะคะ หันมาทำออนไลน์ค่ะ สองเดือนได้กำไรหกหลัก สองเดือนได้กำไรหกหลัก คุณคะ ถ้าไม่ได้ทำเล่นๆ ผลลัพธ์ก็ไม่ได้เล่นๆ แต่ถ้าทำเล่นๆ ผลลัพธ์มันก็จะตอบคุณแบบเล่นๆ แต่ถ้าคุณชอบ คุณอยากรู้ว่าการไลฟ์ของแม่จอยไลฟ์จาก day หนึ่ง day สอง day สาม จนถึง day ปัจจุบัน แม่จอยไลฟ์ยังไง คุณสามารถกดติดตามกดกระดิ่ง ช่อง YouTube แม่จอยร้อยล้านได้เลยนะคะ หรืออยากได้ความรู้เกี่ยวกับการไลฟ์สดเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก ให้คุณไปติดตามเพจแม่จอยเลี้ยงลูก สร้างร้อยล้านจากออนไลน์ แต่ถ้าอยากได้แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตให้ไปติดตามที่ช่อง TikTok แม่จอยผู้นำแบรนด์ละมุนได้เลยค่ะ มีให้คุณทุกช่องทางเท่าที่คุณอยากจะให้ความรู้ตัวเองค่ะ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ